อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ได้แล้วเราก็มา ดูเจ้าพันล้านอีกนะคะในยามเช้า ว่ามันทำกิจกรรมอะไรของมัน นี่ค่ะ เราจะยืนอยู่ตรงนี้แหละ มันจะยืนดูหม้อกับ เตาไฟ มันจะไม่ไปหากินไกลคนนะคะ มันก็กลัวเหมือนกัน ดูสิคะ เวลามันหนาวมันจะอยู่ยังไง เอาวัวแดงไปหมดเลย พันล้าน พันล้านเอ้ย พันล้าน ทำไมต้องยืนขาเดียวด้วย ฮะหมามาอ้า <laughs> หมาเยอะค่ะ เลี้ยงหมาเยอะดู แต่เจ้าพันล้านก็อยู่กับหมาได้